ในโลกที่แรงโน้มถ่วงผิดเพี้ยนไปหมดที่นี่ทุกอย่างเอียงไปด้านข้าง การเดินทางกลายเป็นความท้าทายและเราต้องหาวิธีอยู่รอดในสภาพแวดล้อมสุดแปลกนี้ให้ได้ เพชรแทบจะไม่มีให้เก็บ มีแค่ถ่านและเหล็กเท่านั้น เราต้องคิดให้ดีว่าอะไรสำคัญที่สุด นอกจากภูมิประเทศและแรงโน้มถ่วงที่ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างยากลำบากแล้ว เรายังต้องรับมือกับ เอ็น พี ซี พ่อค้าที่ชื่อว่าฟิลิก อย่างที่บอกทรัพยากรแทบไม่มีให้เก็บ ผักไม่มีให้ปลูก ต้องซื้อจากฟิลิกเท่านั้น และฟิลิกยังขายของหายากอย่างเช่น jetpack และ grappling hook นอกจากนั้นยังมี Villager Spawn Egg อีกด้วย แต่ของเหล่านี้ก็แพงสุดๆไปเลย สรุปแล้วฟิลิกนายคือ last boss หรือเปล่าเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่เอาชีวิตรอดในโลกเอียง หนึ่งร้อย วัน เดินทางจากจุดต่ำสุดไปยังจุดสูงสุดจากตัวคนเดียวเดี่ยวโดดที่ไม่มีใคร สู่การสร้างอาณาจักรย่อมๆในโลกเอียงใบนี้ ไปสำรวจขอบโลกทั้งจุดสูงสุดและต่ำสุดของโลก ฟาร์มม็อบและฟาร์ม golem แบบใช้ทรัพยากรน้อยที่สุดกระเสือกกระสนหาทางลงไปที่นรก โดยที่ไม่มีเพชรสักก้อน บุกป้อมนรกเพื่อหาวัตถุดิบสำคัญ หวุดหวิดเจียนตายเพื่อตามหา Ender Pearl และจบเกมด้วยการปราบ Ender Dragon และนี่คือ Sideway Survival ความท้าทายที่ไม่เหมือนใคร เป็นไปได้ไหมที่ทุกภารกิจนี้จะทำจบภายใน หนึ่งร้อย วัน ติดตามมาได้ในคลิปนี้ครับ ทุกคนเคยตกต่ำกันไหมครับ มันไม่ใช่ตกต่ำแบบเริ่มจากศูนย์ แต่มันคือตกต่ำแบบติดลบอะถ้าเป็นโลกปกติเรายังสามารถล่าวัวแกะไก่นะครับ เพื่อทำอาหารครับเตียงทำอะไรได้นะ หรือไปหมู่บ้านเพื่อไปหาผักหาอาหารเอาชีวิตรอดได้แบบสบายๆ แต่กับโลกใบนี้ไม่ ลองนึกถึงโลก Minecraft ที่ไม่มีผักให้เก็บ ไม่มีหมู่บ้านให้ได้พักพิงพักผ่อน ไม่มีวัวแกะไก่ ตกปลาก็ไม่ได้ ไม่มีอะไรเลย การที่อยู่ๆเกมเขาโยนลงมาในโลกใบนี้เนี่ยบางครั้งเราก็ตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันนะ แต่ว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ เรามีฟิลิกครับ เป็นมิตรแท้ที่ขายของราคาแพงขูดรีดทุกทิศทุกทางยิ่งกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ Ender Dragon ฆ่าเราได้แค่ครั้งเดียวครับ แต่ฟิลิกมิตรแท้เนี่ยฆ่าเราทุกวันทุกนาที ทุกวินาทีที่เราซื้อของจากเขา โหดกว่า Ender Dragon ก็ฟิลิกมิตรแท้เนี่ยแหละ มิจฉาชีพอะนะ เมื่อทุกๆอย่างบีบคั้นเราเข้ามา สมองของเราจะเริ่มหาวิธีเอาชีวิตรอด เพราะนี่คือสัญชาตญาณของมนุษย์ ถ้าเป้าหมายสูงสุดของเราคือการฆ่า Ender Dragon เราก็ต้องเข้าประตู portal เพื่อเข้าไปสู่ The End จะเข้าประตูได้ก็ต้องไปฟาร์มของในนรกให้ได้ก่อน จะลงนรกได้ก็ต้องมี obsidian จะมี obsidian ก็ต้องมีที่ขุดเพชร แต่เพชรไม่สามารถขุดได้ในโลกนี้ เพราะฉะนั้นที่ขุดเพชรจะต้องแลกมาจากชาวบ้าน ใครที่ให้กำเนิดชาวบ้าน ฟิลิกมีขาย และฟิลิกรับซื้อตาแมงมุม ดินระเบิดมันเผาและขนมปังในราคาดีมาก ถ้าอย่างนั้นเราก็เริ่มจากนี่เลย ฟาร์มม็อบ ฟิลิกนายไม่รอดแน่ นี่จะเป็นฟาร์มม็อบตั้งต้นเน้นสร้างง่ายๆเราต้องการม็อบทุกแบบซอมบี้ drop เนื้อเป็นอาหารให้กับเราได้เพราะเราต้องประหยัดที่สุดตาแมงมุมดินระเบิดขายได้ราคา skeleton ได้กระดูกเอาไปทำปุ๋ยไว้ปลูกมันฝรั่งเผานี่ก็ขายได้ราคาเหมือนกันแม้แต่พ่อมดเราก็ต้องการของของเขาถึงแม้ว่าจะเป็นของสุ่มก็ตามทีในอนาคตของเหล่านี้จะมีประโยชน์อย่างมากเอาไปครับดินระเบิดครับดินระเบิดตึงๆครับนี่สุดท้ายนี้เราไม่ได้เล่นเกมเอาชีวิตรอดแต่กลายเป็นว่าเล่นเกมค้าอาวุธ simulator อยู่สินะเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่เอาชีวิตรอดได้แล้วหลังจากนี้ก็ต้องหาทางที่จะจบเกมให้ได้นะครับแน่นอนว่าเป็นการปราบ Ender Dragon นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้น นายคิดว่าการจบเกมมันง่ายเหรอ ถ้างั้นฟังให้ดี นายไม่สามารถสำรวจโลกใบนี้ได้ถ้าไม่มี jetpack อันนี้ราคา ห้าหมื่น ตะขอข้ามลาวาใช้ในการสำรวจนรกราคา สี่หมื่น โลกนี้ใช้ Ender Eye ไม่ได้และนี่คือเข็มทิศบอกทางไป Stronghold ราคา สี่หมื่น จะสร้างอาณาจักรก็ต้องมีไข่ villager ฟองละ แปดหมื่นห้าพัน สองฟองก็แสนเจ็ดรวมแล้วทั้งหมดก็สามแสนถ้านายอยากจะจบเกมนายก็แค่เอาเงินมาจ่ายแต่ตัวนายรู้ดีว่ามีอีกทางหนึ่งที่ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นนายก็แค่อยู่ในโลกนี้ให้ครบหนึ่งร้อยวันก็ชนะเหมือนกันไม่ต้องฆ่า Ender Dragon ไม่ต้องลงนรกไม่ต้องลำบากอีกต่อไปเส้นทางนี้นายต้องเลือกเองนายเลือกได้แล้วใช่ไหมแน่นอนเราเลือกแล้วแล้วเราจะไม่เปลี่ยนใจถ้างั้นก็ขอให้โชคดีเราอยู่ตรงนี้เสมออยากได้อะไรก็บอก แล้วเงิน สามแสนจะหายังไง ถ้าเราขายดินระเบิดเราจะขายได้อันละสามร้อยเหรียญเพราะฉะนั้นต้องขายถึง หนึ่งพัน อัน หมายความว่าเราต้องฆ่า creeper ถึง หนึ่งพันหกร้อย กว่าตัว แต่ถ้าสวยๆหน่อยก็ฆ่าเป็น สามพัน ตัวก็ยังไม่พอเลยมั้ง เราน่าจะตายก่อนจบเกมนะถ้าเกิดฆ่า creeper ขนาดนั้น ไม่น่าเชื่อว่าตัวเลือกที่ดีที่สุดดันเป็นมันเผา ขายได้หัวละหนึ่งร้อยห้าสิบ ขายแค่ สองพัน หัวก็เพียงพอแล้วที่จะจบเกม เมื่อรู้กติกาแล้วทุกอย่างก็จะง่ายๆ ได้เวลาเล่น Minecraft ให้เหมือนเกม Minecraft แล้ว ถึงแม้จะรู้ว่าการอบมันฝรั่ง สองพัน ชิ้นคือทางออก แต่เวลาทำจริงเนี่ยมันโคตรน่าเบื่อเลย ปลูกมันใส่ปุ๋ยเก็บเกี่ยวปลูกมันใส่ปุ๋ยเก็บเกี่ยวแล้วไปเผาตีม็อบในฟาร์มทำแบบนี้ วนไป ห้าสิบ วัน จะเผามัน สองพัน หัวต้องใช้เชื้อเพลิงมหาศาลถ่านไม้ที่ปลูกไว้ไม่พอแน่นอนเลยสร้างฟาร์มสาหร่ายขึ้นมา สาหร่ายนี้ใช้อัดแท่งแล้วก็ใช้เผาแทนถ่านได้ ทุกคนรู้กันไหมว่าถ้าจะเผามันเนี่ยต้องใช้เวลาถึง สิบ วิต่อหัว นั่นแปลว่าต้องใช้เวลาเผาถึง ห้า ชั่วโมง แต่ถ้าเราใช้ smoker สี่เตา มันจะลดเวลาเหลือแค่ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น ซึ่งดีมาก ใครมันจะไปนั่งเผามันเผา ห้า ชั่วโมงถูกไหม และในที่สุดครับยินดีต้อนรับสองชาวบ้านคนแรกของโลกเอียง โชคดีมากที่ได้นักบวชเพราะเราสามารถเอาเนื้อเน่าไปแลกมรกตได้ มรกตเม็ดแรกโอ้ย jetpack สำรวจโลกจากมันฝรั่งเผา สองพัน หัว แต่ยังไม่ต้องรีบสำรวจ เราต้องทำฟาร์มแลกของและฟาร์ม golem ก่อน เราจะทำสองฟาร์มพร้อมกันเลยเพราะพื้นที่บ้านเราน้อยตะขอข้ามลาวาเราก็ได้มาแล้ว ในอนาคตไอเทมนี้จะจำเป็นสุดๆ ตัดกลับมาที่ฟาร์มเหล็กและฟาร์มแลกของตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง golem เกิดช่ำๆเราจะเอาเหล็กไปอัพเวลให้พ่อค้าอุปกรณ์ เพื่อที่เราจะเอาที่ขุดเพชรมาใช้ในการสำรวจนรก เราจะมุดดินในการสำรวจนรกนั่นเอง เมื่อทุกอย่างครบก็ได้เวลาสร้างประตูนรก พักหนึ่งคืน แล้วพรุ่งนี้เราไปลุยกัน นายนายไม่ล้มเลิกความฝันที่จะที่จะจบเกมนี้เหรอ นายนายไม่ล้มเลิกความนายที่จะที่จะจบเกมนายที่จะที่จะจบเกมที่จะที่จะจบเกมนี้ นายนายไม่ล้มเลิกความฝันที่จะที่จะจบเกมนี้เหรอ นายแน่ใจเหรอว่าจะทำแบบแบบนี้ มันคุ้มเหรอต้องตายต้องตายกี่รอบ การจบเกมมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ พอเธอเธอตกลาวาอีกแล้ว นายตายอีกแล้วตายรอบนี้เท่าไหร่แล้ว ไม่เห็นจำเป็นต้องจบเกมเลยนายอยากอยากเกมจริงจริงเหรอ นายผ่านอะไรมามากพอแล้ว ไม่มีใครโทษนายหรอกนะถ้านายจะหยุดตรงนี้ ไม่ จบแล้วนะ นายทำได้จริงๆ เออ โคตรเหนื่อยเลย เราเตือนนายแล้ว ใช่ แต่ก็ไม่เลิก ทำไมไม่เลิก ก็ความฝันไง รู้อยู่แล้วว่าต้องตอบแบบนี้ แล้วนายจะผจญภัยกับเราไปต่อไหมล่ะ เคยไหมที่นายหันหลังกลับมาแล้วไม่เจอเรา ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ อย่าลืมกด subscribe กำลังใจพี่อาร์มด้วย แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับนี้พี่อาร์ม Minecraft และเกม Minecraft ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน บ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกันครับ